สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดของอาชีพ hypernovice ที่ใช้สำหรับเก็บเลเวลตั้งแต่ 200 จนถึง 240 โดยประมาณครับผม และก่อนที่จะไปดูว่าของที่ผมใช้มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมต้องย้ำตรงนี้ตัวโตๆว่าเซตที่ผมกำลังจะพูดให้เพื่อนๆฟังต่อไป จะไม่ใช้ในส่วนของหมวก Racing Cap แล้วก็รองเท้า Racing ก็สามารถเก็บเลเวลได้ถึง 240 ดังที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นคลิปครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนหัวครับ แนะนำให้เพื่อนๆใส่ในส่วนของหมวก Temporal Circuit Super Novice นั่นเองครับ ทุกๆการอัปเกรด 2 ขั้น ATK บวก 10 MATK บวก 10 ครับ ทุกๆการอัปเกรด 3 ขั้น APD บวก 4% ลดระยะไล่แปรผัน 4%ครับ ทุกๆการอัปเกรด 4 ขั้น Critical Damage บวก 5%ครับ เพิ่ม damage เวททุกธาตุ 5%ครับผม บวก 11 ลด delay หลังใช้ skill 5%เราบวก 9 ก็เพียงพอครับ option ที่เราจะใช้เนี่ยมันจะมุ่งไปในส่วนของช่องที่ 3 แล้วก็ช่องที่ 4 ครับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ supernovice สายกายภาพนะครับ ในช่องที่2เนี่ยก็ต้องออฟในส่วนของ Strength Level 2 ขึ้นไปครับ ทุกการอัปเกรด Headgear 2 ขั้นครับ ได้ ATK อย่างละ 4 หน่วย แล้วก็ Hit 5 หน่วยครับ ทุกๆการอัปเกรด 5 ขั้นของหมวกเนี่ยได้ ATK 2%ครับผม ในส่วนของ option ช่องที่2นะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับ ไม่ได้มีผลอะไรมาก ใช้แค่ตรงนี้เป็น Strength Level 2 ก็สามารถเก็บเลเวลได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะออฟต่อเนี่ย ก็แนะนำเป็นในส่วนของ option ที่ชื่อว่า Tenacity ครับ เพราะ option ตรงนั้นได้ damage ระยะใกล้ แต่ของผมเนี่ยกดไปทีเดียวแล้วมันออก Metal มาได้ ATK เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ผมก็ไม่รีแล้วครับ ถือว่าใช้งานได้แล้วเหมือนกัน ก็เรียกว่า Tenacity น่ะเป็นออฟระดับ top แล้วกันเนาะ ส่วน Metal ก็เป็นออฟระดับรอง top ครับ ส่วนการที่เราใส่ครับก็ชื่อว่า Abyssal King Damo Card นั่นเองครับ Max HP เราอาจจะลบไป 5%แต่ทุกๆการอัปเกรด 3 ขั้นจะได้ ATK 1%ครับ เมื่อใช้กับ King Damo Card ได้ Strength 4 Max HP บวก 15% combo ตรงนี้เราไม่ได้ใช้งานหรอกครับ เพราะ King Damo Card เนี่ยมันน่าจะใส่ส่วนเสื้อครับ ซึ่งมันจะไปทับทางกับการ์ดที่เราจะใส่เสื้อในลำดับถัดไปนั่นเองครับ ให้ใส่เอาในส่วนของ ATK ก็เพียงพอครับ ถามว่ามันดีมากขนาดต้องเอามาใส่ไหม ก็ต้องบอกต่อว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกครับ เพราะถ้าคุณจะเอาแบบใช้งานได้จริงๆ การ์ดส่วนหัวมันไม่ค่อยมีอะไรดี ยกเว้น shard Strength นั่นเองครับ ซึ่ง shard Strength มันก็ค่อนข้างจะแพงเกินไปครับ งบประมาณในการทำหมวกแล้วก็การใส่การ์ดเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 2M เท่านั้นครับ อันนี้มันก็น่าจะอยู่ที่จังหวะแล้วก็โชคด้วยครับ ถ้าออกใน option แบบนี้มันก็จบไว ถ้าออกในจังหวะไม่ดีเนี่ยงบมันก็อาจจะบานปลายได้ครับ ลำดับถัดไปผมจะพูดเป็นเซตเลยครับ นั่นก็คือเซต 17.2 ในส่วนของเสื้อรองเท้าแล้วก็มัฟครับสำหรับเซต 17.2 นะครับที่เราได้มาตรงนี้เนี่ยเป็นเซต 17.2 ที่ติด ID ครับ เราได้มาจากกล่องกิจกรรมคลาสเสริมครับ โดยการเอามะละกอ 30 ลูกไปแลก และเราจำเป็นต้องมีเลเวลขั้นต่ำที่ 20 ครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าวิธีแลกทำยังไงก็คลิกลิงก์ด้านขวาได้เลยครับ หรือใครอยากรู้ว่าวิธี option มันทำยังไงอีก ก็คลิกลิงก์ด้านขวาได้เช่นกันครับ ผมมีคลิปทำให้ดูทั้งหมดแล้ว ในส่วนของเสื้อ 17.2 นะครับ option ที่เราจะใช้ก็จะเป็นในส่วนของ Power Force 1 ลูก Attack Power 1 ลูก แล้วสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Attack Force 1 ลูกครับ หรือใครจะไปใส่ในส่วนของ Critical Force ก็ย่อมทำได้เช่นกันครับผม ตรงนี้สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ถ้าเอามาตรฐานเนี่ยก็ออฟไปแบบผมเลยครับ ส่วนการ์ดที่เราจะใส่นะครับ ก็ชื่อว่าการ์ด Mistress of Shelter นั่นเอง เพิ่มค่า INT 1 หน่วยทุกๆ ค่า Strength 18 หน่วยนั่นเองครับ การ์ดเนี่ยถ้าใส่เดี่ยวๆ มันไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากมายครับ แต่มันจะไป combo กันในส่วนของการ์ด muff ที่ชื่อว่า Happy Giver Card ครับ ซึ่งการ์ดเนี้ยจะอยู่ในธานาชั้น 11 เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยนะครับ การ์ดนี้เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ 10%ครับ Max HP ลบ 25%เมื่อใช้งานร่วมกับการ์ด Mistress of Shelter ส่วนเสื้อ และ base level เรา 200 ขึ้นไปครับ ทุกๆ base Strength 40 เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ขึ้นอีก 15%ครับผม การ์ด combo นี้เป็นการ์ดดีสำหรับคนงบน้อยครับ ต่อมา option ครับนะตรง muff อะมันเลือก option ที่จะยากครับ ผมก็เลยเลือก off ในส่วนของ Critical ไปแล้วกันครับ เพราะว่ามันได้ cri rate บวก 10 แล้วก็ได้ cri damage ครับ เมื่อบวก 11 เนาะก็เอาไว้ใช้ต่อยอดในส่วนของสกิล Mega Sonic Bow ได้ครับ เป็น Critical ทั้ง 2 เม็ดเลย แล้วเม็ดสุดท้ายครับก็เป็นในส่วนของ Powerful เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะไกลนั่นเองครับ ราคาการ์ดในส่วน muff นะครับก็จะอยู่ที่ 2.5M แล้วก็ราคาการ์ดในส่วนเสื้อก็จะอยู่แค่ 100K ครับ เพื่อนๆฟังไปก่อนเพลินๆนะ ในตัวเลขที่ผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมไปสรุปตอนท้ายอีกทีว่าแล้วเราจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่การ์ด Happy Giver นะครับ ก็ใส่การ์ด AG and Given การ์ดตัวนี้ได้ครับ ทุกๆ base luck 20 ได้ cri rate บวก 3 เมื่อ base luck 125 ขึ้นไปเพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ แล้วก็ไกลอีก 30%ครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้ไม่แพงครับ มันมีกิจกรรมหนึ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วทุกคนสามารถทำได้ครับ น่าจะอยู่ที่ราคาราวๆประมาณ 100ถึง 500K เท่านั้นครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่การ์ดตัวนี้ในส่วน muff เข้าไปแทนใช่ไหม การ์ดส่วนเสื้อเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนการ์ดที่มันเป็นการ์ดพื้นฐานและดีที่สุดตอนนี้ก็คือการ์ดเฮลมุตนั่นเองครับ แต่การ์ดเฮลมุตเนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 35-40M เลยครับ ผมก็เลยแนะนำในส่วนของ combo Happy Giver แล้วก็การ์ด Mistress Shelter น่าจะดีกว่าครับ งบมันจะได้ไม่บานปลายมาก ต่อมาในส่วนของรองเท้าครับ เราก็ใส่รองเท้า 17.2 นั่นแหละ off ในส่วนของ Vital ช่องที่ 4 Robust ช่องที่ 3 ครับ เพื่อที่จะเอาเลือดนั่นเอง เพราะว่าน้อง supernovice เนี่ยค่อนข้างจะมีเลือดน้อยครับ แล้วก็สุดท้ายช่องที่ 2 ครับ ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ Overpower เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส 3%ครับ ที่จะได้ Strength 50 แล้วก็ ATK 15% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับ และก็จะเพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ให้เราอีก 10 วินาทีเช่นกันครับผม ถือว่าถ้าติดขึ้นมาก็โคตรแรงเลยครับ ส่วนการ์ดที่เราใส่ในรองเท้าครับก็จะเป็น Abyssal Merman ทุกๆ base Strength 15 ได้ ATK 4 หน่วยครับ เมื่อใช้ร่วมกับ Abyssal King Damo Card ก็ได้ Critical Damage บวกมาอีก 15%ครับ ซึ่ง Abyssal King Damo Card จำได้ไหมครับ มันอยู่ส่วนไหน ติ๊กตอก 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 มันอยู่ส่วนหมวกนั่นเองครับผม ก็จะเอาไปต่อยอดในส่วนของ skill ติดคริอย่าง Mega Sonic Bow ครับ แต่ในส่วนของ skill เก็บเลเวลอย่าง Double Bowling Bash เนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของผลข้างบนไปครับ ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะ การ์ดใบนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ราวๆ 1.5 ถึง 1.7M ครับ ต่อมาก็เป็นไฮไลท์ของเรานั่นก็คือดาบ Hyper s o s i t เล่มนี้นั่นเองครับ ดาบตัวเนี้ยทุกๆการอัปเกรด 2 ขั้นเพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ 3%ครับ ทุกๆการอัปเกรด 3 ขั้น cri rate บวก 2 เมื่ออัปเกรดถึง 7 SPD บวก 20%อัปเกรดถึง 9 ครับ เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูขนาดเล็ก แล้วก็ใหญ่ 25%ครับ ใครจะใช้งานเอาแค่บวก 9 พอ เพราะว่าบวก 11 ไม่จำเป็นครับ การ์ดที่เราใส่ครับก็จะชื่อว่าการ์ด Brutal Murderer Card ครับ ATK บวก 15 หน่วยเพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูขนาดกลาง 15%เมื่อผู้ใช้งาน base level 200 ขึ้นไป เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูขนาดกลางขึ้นอีก 25%ครับผม ใช้งานร่วมกับ Buddy Murderer เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูขนาดกลางขึ้นอีก 30%แต่เราไม่ใช้ในการ combo ครับ เราเอาแค่ตัวมันเองเดี่ยวๆเนี่ย1ใบ ก็ได้ damage ขนาดกลาง 40%แล้วครับผม ใส่ 3 ใบก็ได้ damage ขนาดกลาง 120%ครับ ถือว่าโหดมากๆเลยสำหรับการ์ดใส่อาวุธใบนี้ ในส่วนของดาบนะครับ ผมได้มาในราคา 7M ครับ แล้วก็ใบการันตีตีบวกเนี่ย ผมได้มาในราคา 47M ครับ ส่วนการ์ดนะครับ ใบละ 800,000 3 ใบก็อยู่ที่ 2.4M นั่นเองครับผม ในส่วนของประดับครับ เราก็ใช้ประดับกิจกรรมที่ชื่อว่า g e w o o p Soul Ring คุณสมบัติผมขออ่านแค่อย่างเดียวครับ เมื่อมันใส่กับ g e w o o p Ring แล้ว ลด delay แรงใช้ skill 5%เพิกเฉยต่อพลังป้องกันกายภาพศัตรูทุกเผ่ายกเว้น player 30%ครับ และเมื่อผสมรวมกับคอร์สฟ้าได้เจาะ 70%เราจะเจาะเกราะ monster ไปเลย 100%โดยไม่ต้องพึ่งพาบิชอปอีกต่อไปแล้วครับผม แต่จริงๆพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกหรอก เพราะเวลาเราไปเก็บเลเวลอะเราอยากได้ buff อื่นด้วย ไม่ใช่แค่ได้เจาะเกราะอย่างเดียวเนาะ ในส่วนของประดับเกมวูฟโซลิงสามารถ option ได้ครับ ในส่วนของเกมวูฟลิงของผมนะครับ off ช่องที่ 2 ผมเป็นออฟอร์สครับ เพิ่ม damage ระยะใกล้ 7%ครับผม ในส่วนของประดับทั้งสองข้าง ผมขอไม่คิดราคาครับเกมวูฟลิงเราเดิน quest EP 18 ได้ เราสามารถแลกได้ถึง 2 วงเลยครับ ส่วน option ตรงนี้เราก็สามารถ option ได้ด้วย Amethyst Fragment ที่เราเดิน main quest แล้วก็ Daily Quest ของ EP 18 นั่นเองครับผม ก็อาจจะต้องมีคำถามเพิ่มเติมใช่ไหมครับ ถ้าผมมาไม่ทันกิจกรรม ผมจะทำยังไงครับ ไม่มีประดับตัวนี้ใส่ ก็ต้องบอกว่าต้องไปใช้ประดับ patch ที่เป็นประดับ 18 อีกข้างหนึ่งหรือคุณจะใส่ 17.2 ก็ได้ครับ แต่คุณจะไม่เจาะร้อยแล้วเมื่อรวมกับคอร์สฟ้า เพราะว่าคุณสมบัติตรงนี้มีแค่ประดับตัวนี้เท่านั้นครับผม ถ้าใครยังอยู่ในกิจกรรมแล้วดูคลิปนี้อยู่เนี่ย มาไม่ทันในส่วนของใบ jumping ที่เขาแจกฟรีมา ก็เข้ามาใน Cash Shop ครับ เลือกซื้อในส่วนของ 175 Jumping Support Box ตัวนี้เนี่ยในราคา 349 บาท คุณก็จะได้ในส่วนของประดับ g a w o o f Soling เหมือนกัน และก็ยังเหลืออีก 2 ส่วนใช่ไหมครับที่ผมยังไม่ได้พูด นั่นก็คือส่วนตาแล้วก็ส่วนปากครับ จริงๆ ส่วนตาเนี่ยเพื่อนๆเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละ และผมก็ไม่อยากแนะนำด้วยในส่วนของ Demon Familiar ครับ ซึ่งที่ผมไม่อยากแนะนำเพราะมีหลายคนที่มาไม่ทันกิจกรรมครับ แต่ถ้าคนทันกิจกรรมในรอบก่อนนะมันจะดีมาก เพราะมันได้ All Stat บวก 10 ครับ และเมื่อ combo กับอาวุธ 17.2 ที่เราใส่อยู่นะตอนนี้เนี่ย มันก็จะได้เพิ่มเติมมาในส่วนของ ATK แล้วก็ MATK อีก 200 หน่วยครับ มันค่อนข้างจะโกงอยู่พอสมควรสำหรับสายงบน้อยอะนะ แต่ถ้าคนมาไม่ทันจริงๆ คุณก็ไปใส่ในส่วนของตา EXP หรือถ้าไม่มีตา EXP ครับ คุณก็ไปใส่ในส่วนของกระต่ายทองแท้ได้เช่นกันครับผม หรือถ้าใครไหวในส่วนของหูนกก็ไปใส่หูนกครับ ส่วนปากถ้าใครไม่มีอะไรใส่ไปใส่ EXP ตัวนี้ได้เช่นกันครับ แต่ถ้ามีงบไต่ไปถึง ก็ใส่ในส่วนของคอหมาครับ ซึ่งคอหมาตรงนี้สามารถที่จะ craft ได้ในเกมแล้วณปัจจุบันตอนนี้ คอหมามันดีเพราะว่าทุก base level 35 ได้ damage ระยะใกล้ 1%ครับ แล้วก็ฮิตบวก 2 เมื่อ base level 175 ขึ้นไป ความสามารถทั้งหมดที่เราได้จากข้างบนจะเป็น 2 เท่าครับ มันทำให้เราตีแรงขึ้นแน่นอน ส่วนด้านหลังคอร์ส4ส่วนจริงๆ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำให้ใส่อะไรครับ เพราะมันไม่มีในส่วนของอาชีพ supernovice ถ้าใครไม่มีอะไรจะใส่จริงๆ แล้วสามารถเพิ่มงบประมาณได้นะ ผมแนะนำให้ใส่ในส่วนของคอร์ส3ส่วนบนเป็น option Melee Stone ตัวนี้ครับ เพราะมันจะได้ damage ระยะใกล้ 3%ครับในแต่ละส่วนนะ บนกลางล่าง แต่เมื่อใส่ combo กันครบทั้งหมด จะได้ damage ระยะใกล้เพิ่มขึ้นมาอีก 6%ครับ โดยรวมเราจะได้ damage ระยะใกล้มาทั้งหมด 15%ครับผม คอร์สตัวนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมได้มาราคาราวประมาณ 92 ถึง 93M ครับ ค่อนข้างจะมีราคาแพงนิดนึง ในส่วนของคอร์สฟ้าก็จะเป็นคอร์สฟ้า supernovice เนาะ ซึ่งมันไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่จะอิงในส่วนของ Double Bowling Blast แล้วก็ Mega Sonic Bow ครับ เอามาแค่เจาะเกราะ 70%เท่านั้น ใครที่มาไม่ทันกิจกรรมก็ไม่ต้อง worry ครับ สามารถใช้ Shadow Advanced Eden ที่เป็นสีน้ำตาลได้เช่นกันครับ โดยรวมที่เราจะจ่ายทั้งหมดนะครับ ไม่รวมในส่วนของคอร์ส Melee Stone 3 ส่วนเนี่ย ประมาณ 100 ถึง 120M ครับ ซึ่งเงิน outside ณปัจจุบันตอนนี้ที่เซิร์ฟเวอร์ทอก็จะอยู่ที่ 6.5 บาทครับ เราก็จะจ่ายทั้งหมดประมาณ 600 ถึง 800 บาทนั่นเองครับ งบประมาณนี้ไม่ถึงพันในการเก็บเลเวล 200 ถึง 240 ครับผม แต่เซตเนี้ยไม่สามารถกดยา EDP ได้นะ ต้องบอกไว้แบบนี้ก่อน แต่ถ้าใครอยากจะไปต่อในส่วนของยา EDP ทำหมวก Racing Cap แล้วก็รองเท้า Racing Cap ในลำดับถัดไปครับ ผมก็มาลงพื้นที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ มาทดลอง damage กันว่า damage ที่ได้มันจะเท่าไหร่ในเซตที่เราบอกไม่ถึง 1,000 ตรงนี้เนาะเมื่อเรามาเอมิ2แล้วนะครับ อย่าลืมกดในส่วนของ Enchant Poison ด้วยเนาะ ส่วนใครยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันใช้งานยังไง ก็ย้อนกลับไปดูคลิปผมก่อนได้ครับ ที่ผมสอนการ up skill แล้วก็ status ไว้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ติด Overpower และ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านกว่าๆครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย 2 ฮิต เก็บตรงนี้ได้ถึงเลเวล 230 แล้วต่อไปลงไปเอมิ2 อันนี้คือเราใช้ buff ตัวเอง ไม่ได้ในส่วนของ buff Bishop นะครับ ถ้ามี Bishop buff ให้เราด้วยเนี่ย เราก็จะสามารถทำ damage ได้มากกว่านี้ครับ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงสำหรับ skill Double Boiling Blast ครับ ซึ่งมันจะติดในส่วนของ Fix Cast Time อยู่ที่ 0.35 วินาทีครับ เราต้องใช้ของที่ลด Fix Cast Time นั่นก็คือในส่วนของ Costume Wanderer Mintel Stone Garment ครับ เมื่อใส่ร่วมกับ Gypsy Stone Lower ลด Fix Cast Time ไป 0.5 วินาทีครับ damage ก็จะอยู่ประมาณ 4 ล้านนะครับ ก็เก็บมอนได้แบบสบายๆครับ แต่ถ้าใครไม่มีหิน option อย่างที่ผมพูดไปนะครับ แต่ดันโชคดีครับ เปิดได้ในส่วนของ costume ฟูมิฮัตสุดอนเนี่ย มันก็จะสามารถลด Fix Cast Time ได้ 0.5 วินาทีเช่นกันครับ แต่ตรงเนี้ยมันมีเวลาจำกัด มันจะใช้ได้ถึงเดือนกรกฎาคมเท่านั้น เพราะมันเป็นคอร์สของกิจกรรม farmhouse นั่นเองครับผม ผมหวังว่าทุกคนน่าจะ enjoy ในการเล่น Hyper Novice ครับ ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับหลังลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับนี้ Viva ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ